สวัสดีค่ะแม่เอี้ยงชาแนลสื่อสร้างสรรค์สังคมเชื่อมโยงเศรษฐกิจสู่ชุมชน วันนี้นะคะไม่หลังจากภาวะโควิดผ่านไปร้านอาหารก็เปิดขึ้นมามากมายในนครศรีธรรมราช วันนี้แม่เอี้ยงจะนำเสนอร้านร้านหนึ่ง ซึ่งเป็นร้านของเพื่อนแม่เอี้ยงเองนะคะ อยู่ที่ถนนสายเทิดพระเกียรตินะคะ ซึ่งมีถนนใหม่ตัดผ่านไปจากตลาดเสาร์อาทิตย์แล้วมาทะลุตรงได้เลยเยื้องขึ้นไปก็จะเป็นปั๊มปตทนะคะ ส่วนร้านนี้ก็จะอยู่ตรงกันข้ามเฉียงเฉียงกับร้านตาชูหาดใหญ่ซาซิมินะคะ นั่นก็คือ เฮงเฮงบุฟเฟ่ปิ้งย่างชาบูค่ะ ถือว่าเป็นชาบูหมูกระทะปิ้งย่างที่ใหญ่ที่สุดในนครศรีธรรมราช เรามาดูเลยนะคะทำโต๊ะไว้รองรับ คนมากมาย โต๊ะนี่คัดสรรมาอย่างดีเป็นโต๊ะไม้นะคะอ่าแล้วก็เตาปิ้งก็จะเป็นเตาแบบน้ำซุป แล้วก็มีปิ้งย่างอยู่ในชุดเดียวกันเลยนะคะ เข้ามาเลยค่ะ ที่จอดรถสบายมากนะคะ มีที่จอดรถมากกว้างพอทะลุไปถึงนู่นเลย ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่จอดรถ บรรยากาศก็จะเป็นอาหารแบบนะคะ มีญี่ปุ่นเจือปนอยู่อยู่ในนี้นะคะ มาดูเลยค่ะ เป็นหน้านี้ก็เป็นเป็นหน้า ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ในร้านก็จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ นี่ ดูนะคะ ก็จะมีกฎกติกาในการรับประทานบุฟเฟ่ว่าเป็นยังไงบ้าง ที่นี่ทานได้ไม่จำกัดเวลานะคะ อาหารทานเล่นไม่ได้ทำไว้ที่เฉยๆเลยนะคะ เป็นอาหารที่สั่งแล้วก็ปรุงมาเลย เช่นเฟรนช์ฟรายทอดหอยจ้อนะคะ ปรุงเดี๋ยวนั้นแล้วก็เอามาเลยนะ พนักงานก็จะรับออเดอร์ไป โอเค โซนนี้ก็จะเป็นโซน โซนนี้นะคะสำหรับ สองคนสี่คนนะคะ ก็จะเป็นโต๊ะขนาดเล็กนะคะนี่ขนาดขนาดเล็กนะคะ เป็นโต๊ะไม้ที่เราสั่งทำเอง เพื่อให้ ท่านมาได้กินนั่งได้อย่างสุขสบายไม่เล็กๆ ไม่กระเบียดกระเสียนการนั่ง นี่ก็โต๊ะยาวนะคะ อยากจะนั่งโต๊ะยาวก็ได้นะคะ ดูนะคะเป็นไม้ที่สั่งทำมาโดยเฉพาะค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาดูโซนนี้ ซึ่งเป็นโซนน้ำซึ่งเราจะต้องบริการตัวเองมาถึงปั๊บเขาก็จะแจกแก้วน้ำนะคะ น้ำแข็งมีตั้งแต่น้ำอัดลม มีชานมที่นี่ขึ้นชื่อนะคะ เรื่องชานม ไมโลเย็นค่ะ แล้วก็จะเป็นพวกน้ำชาเขียวมะลิ น้ำเก๊กฮวย ชาพีชน้ำอัญชันฮันนี่เลมอน มากดน้ำแข็งเอาที่นี่นะคะ มาถึงนี่พนักงานน้องๆก็จะเอาแก้วให้คนละหนึ่งใบนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมไอศครีม ซึ่งจะมีท็อปปิ้งมากมายนะคะ ท็อปปิ้งนะคะดูเลยเยอะมาก และยังมีน้ำแข็งใส น้ำแข็งใสนะคะ น้ำแข็งใสซึ่งก็ทำบริการตัวเองได้เลย เอาดูน้ำซุปค่ะ น้ำซุปก็มีให้เลือกมีตั้งแต่น้ำซุปหม่าล่าน้ำซุปน้ำใสน้ำซุปต้มยำน้ำซุปปลาแห้งซุปน้ำดำนะคะเลือกได้เลยในหนึ่งโต๊ะจะเลือกในหม้อมันจะมีสองซี่ก็เลือกได้สองน้ำค่ะค่ะ นะ เข้ามาอาหารในนี้ก็จะปราศจากแมลงวันเป็นห้องแอร์เย็นเฉียบเลยสะอาดแน่นอนนะคะแยกส่วนมา อืม อาหารตรงนี้เป็นเพียงของเสริมนะคะส่วนถ้าเป็นหมูไปแล้วนะมันจะเป็นชุดเป็นชุดหมูชุดเนื้อชุดซีฟู้ดนี้ผักค่ะ ผักบุ้งผักอะไรต่างๆมีหมดนะคะมีเห็ดแต่ละชนิดทุกเห็ดอ่านี่ เส้นนะคะอ่าเมงราเมนนะนี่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 มีหยกนะคะไข่ หมู พวกที่เด็กๆชอบนะคะอันนี้เพิ่มเติมจากชุดที่สั่งแล้วก็ยังมียำรวมมิตรทะเล อ่าหมูมะนาวอันนี้คือสิ่งที่มาตักเองบริการตัวเองคณะฮ่องกงน้ำมันหอย นะคะแล้วก็มีข้าวให้มีลาบหมู นะคะส่วนน้ำจิ้มมีน้ำจิ้มถึง หกชนิดให้เลือกน้ำจิ้มเฮงเฮงน้ำจิ้มพลสึน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มยากินิกุน้ำจิ้มสุกี้แล้วก็ยังมีอาหารญี่ปุ่นนะคะมีซุปมิโซะให้ด้วยนะคะในนู้นก็จะมีเซตของมีข้าวญี่ปุ่นมีปลา ซาบะย่างมีไข่ม้วนมี ปูอัดอะไรให้กินแล้วตรงนี้ก็จะเป็นผลไม้นะคะผลไม้แล้วมีพริกเกลือให้มี น้ำจิ้มมีเขาเรียกน้ำปลาหวาน แล้วก็จะมีขนมเค้กชนิดต่างๆขนมเค้กนี่การันตีความอร่อยนะคะอร่อยทุกชิ้นทุกรสแล้วก็มีขนมเล็กๆน่ารักนะคะ โอเคค่ะ คุณพ่อคุณแม่เจ้าของร้านนะคะก็เพื่อนของแม่เอี้ยงเองนะคะป้าแมวค่ะก็มาดูแลมาช่วยลูกนะคะเอาตรงนี้มาจากไหนกันคะสาวๆมาจากไหนคะ ทีมไหนทีมไหน ทีมนางฟ้าเตรียมอุดมเหรอคะ อร่อยเหรอคะ
คนแก่ค่ะ
โอ้ถูกใจคนแก่ นี่กินอะไรอย่ากินให้ถูกปรับนะคะ <laughs> กินแล้วต้องกินให้หมดนะคะ
อดเป็นวันค่ะแล้วกินจะได้คุ้มค่า
จ้ะ <laughs> โอเค มันในเป็นชุดนี้นะคะมันก็จะมีชุดทะเลมีสามราคามีสองเก้าเก้า สามเก้าเก้า ห้าเก้าเก้านะคะซึ่งแต่ละชุดก็เดี๋ยวก็จะได้ถ่ายรูปเอาไว้ นะคะทางนี้มาจากไหนคะทีมไหนคะ
ทีมนี้มาจากนางฟ้าท่านคร
<laughs> นางฟ้าท่านคร
อร่อยเลิศค่ะร้านนี้มาเลยค่ะอร่อยเลิศนี่ปลาหมึกนะคะปลาหมึก
อร่อยเลิศ ปลาหมึกสดสดกุ้งสดสดนะคะค่ะ แม่ทางนี้มากี่ครั้งแล้วคะเนี่ย
นี่มาสองครั้งแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ติดใจอร่อย อร่อยทุกอย่างสดสดใหม่เสมอทุกวันค่ะ
<laughs> พนักงานบริการดีไหม
บริการดี
วันนี้มากี่คนคะ
เจ้าของร้านน่ารัก
พาหลานมาด้วยใช่ไหมหลานอยู่ที่ไหนตอนนี้
ร้านมีสนามเด็กเล่นด้วย
อ๋อมีสนามเด็กเล่นด้วยแล้วไปดูกันนะคะถ้าพาเด็กๆมาเราก็จะนั่งกินกันอย่างมีความสุขเพราะว่ามีที่เล่นเราปล่อยให้เด็กเล่นตรงนั้นแล้วเราก็กินนะคะเอามาเลยค่ะ โต๊ะเยอะนะคะตั้งแต่ข้างหน้ามาข้างหลังเลยตรงนี้คือโซนอะไรเนี่ยตรงนี้คือที่เก็บอาหารพวกที่เราสั่งแล้วเขาก็จะมาไว้ อยู่ตรงนี้แล้วก็ยกไปนะคะจะมีตู้เก็บเลย นะคะ โอเคทางนี้ค่ะห้องน้ำนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงกว้างขวางเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นครัวที่ สั่งของที่บอกแล้วว่าที่นี่จะไม่ได้ทอดเฟรนช์ฟรายเอาไว้ไปวางเป็นถาดๆสั่งมาเท่าไหร่ก็ทอดเดี๋ยวนั้นทอดเดี๋ยวนั้นเลยเป็นของทอดที่ทอดสดๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกุ้งเทมปุระเกี๊ยวซ่านะคะอ่าหอยจ้ออะไรตรงนี้สั่งได้หมดเลยค่ะดูครัวนะคะ ครัวใหญ่มากนะนี่อาหารญี่ปุ่นค่ะอันนี้เรียกว่าแซลมอน
แซลมอนดองค่ะ
แซลมอนดองอันนี้
กุ้งดอง
กุ้งดองอันนี้
ปูอัดซาซิมิ
ปูอัดซาซิมินะคะดูพนักงานนะคะสาวๆกันทั้งนั้นเลยมาเลยค่ะตรงนี้ก็จะเป็นโซนเด็กเล่น มีของเล่นด้วยอ้าวคนนี้ชื่ออะไรคะ
ดัง
ชื่อเด็กหญิงอะไร
ดังมาก
อ๋อเสียงดังมากเหรอคะสนุกไหมมาที่นี่
สนุก
สนุกน้องชื่ออะไรคะ
ช่วย
อเล็กซานเดียคนนี้ชื่ออะไรคะ
ช่วยชาชิม
ชื่อทับทิมคนนี้ชื่ออะไรคะ
ปูน
น้องปูน
ไม่ใช่อบอบปูน
ปูน โอปูนอ๋อครับนี้ชื่ออะไรครับ
น้องดิว
ชื่อ ชื่อน้องดิวคนนี้ชื่อ
เต็มปี
แชมเปญนะคะก็จะมีสนามหญ้านะคะแล้วก็มีที่เล่นให้เด็กๆได้เล่นนะคะพวกผู้ใหญ่ก็จะกินกันอย่างมีความสุขดื่มด่ำนะคะ อ้าวตรงนี้เฮงเฮงบุฟเฟ่ค่ะแล้วก็มีที่ให้ถ่ายรูปเพราะนั้นนะคะก็เชิญชวนนะคะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลสะดวกสบายที่จอดรถมากมายอาหารสะอาดกินไม่จำกัดเวลาอาหารสดๆใหม่ๆพนักงาน สาว สวย กิริยามารยาทดีและด้านข้างนะคะก็ยังมีบ้านกาแฟชื่อว่าบ้านต้นไม้บริการด้วยถ้าเกิดไม่ได้อยากกินไอ้นี่ไม่ได้อยากกินชาบูบุฟเฟ่ปิ้งย่างก็มีร้านกาแฟชื่อว่าบ้านต้นไม้ซึ่งเป็นเจ้าของเดียวกันก็คือน้องหมิวนะคะค่ะก็เชิญชวนนะคะค่ะแวะว่างก็แวะมาชิมได้ค่ะ